ปลูกผักสวนครัวจ้า หลังบ้านพาพุดดิ้งกับหน้าน้อยมาเดินเล่น น้าน้อยเดินเล่นหลังบ้านเหรอ น้าน้อยเดินเล่นหลังบ้านเหรอ ใช่ไหม ใช่ไหม ไหน พุดดิ้งหน้าน้อย พุดดิ้งหน้าน้อย พุดดิ้งหน้าน้อยพุดดิ้งเอาอะไร นี่มีต้นมะนาวด้วย กำลังงาม พุดดิ้งเอาอะไร น้อยเอาอะไร